สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบ่อปลาคาร์ฟซึ่งหลายคนก็นิยมเลี้ยงกันนะครับ โดยการเลี้ยงปลาคาร์ฟนั้นทำให้มีน้ำในบ้าน ซึ่งเป็นการถือเคล็ด โดยน้ำนั้นก็เป็นตัวแทนความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดี ส่วนปลาคาร์ฟก็เป็นตัวแทนของความมั่นคง ด้วยเหตุนี้เองนะครับ ก็นิยมเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ในบ้าน ซึ่งก็พอมีที่ว่างตรงไหนก็สามารถทำบ่อได้นะครับ วันนี้เราก็มีตัวอย่างบ่อขนาด สี่สิบ ตัน มาให้ชมกัน โดยสร้างเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ซึ่งเพิ่มน้ำตกเข้าไป โดยบ้านที่เข้าไปเยี่ยมชมในวันนี้นะครับ คือบ้านดร.ขวัญ หรือที่เรียกว่าบ้านอาจารย์ขวัญปารถ อยู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ปลา ปลา อันนี้เป็นปลาคาร์ฟครับ
อื้อฮือ
แต่ว่า ปกติจะมีน้ำตกลงมา แต่ว่า
ปิดไปแล้วนะ
อ่า เขาจะตั้งเป็น timer ไว้อะค่ะ ก็คือมีแต่เฉพาะช่วงเช้ากี่โมงถึงกี่โมงเนี้ย
ครับ
แล้วช่วงเย็น
อืม โอ้ ปลาคาร์ฟนี่ สุขภาพดีมาก กี่ตัวครับ พอ พอจะรู้ไหมในบ่อนี้?
เออบ่อจริงๆบ่อนี้จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบตันนะ
ครับ
หนึ่งมันก็จะเลี้ยงได้ประมาณสี่สิบกว่าตัวครับ
อืม
ความลึกมันลึกหน่อยอ่ะอันนี้จะลึกสองเมตร
สอง เมตร โอ้โฮ ลึกมากนะ สอง เมตร
ปลาก็จะโตจะแข็งแรง
อืม ตรงนี้ก็จะมีชานออกมาเหมือนจะเป็นจุดแบบพักผ่อน นั่งพักผ่อนใช่ไหม?
ใช่ใช่บางทีเราก็เบื่อเบื่อมานอนเล่นนอนอะไร
ครับ
ก็หลับ
ไอ้หยา
อากาศมันก็จะเย็นๆฮะ
อา น้ำตกมาแล้ว นี่ เดี๋ยวหาว่าไม่มีน้ำตก เปิดน้ำตกให้ดูเลยครับ อืม อืม น้ำตกที่บอกเปิดช่วงเวลาใช่ไหม?
ใช่ใช่
ช่วงเช้า
ตอนเช้าเย็นตอนที่ช่วงที่เราอยู่บ้านนะครับ
เย็น ครับ
แล้วช่วงกลางวันก็จะมีระบบของบ่อปลาทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม โอ้โฮ ถึงว่าปลานี่สุขภาพดีตัวใหญ่สีสดมาก เหมือนอยู่กับธรรมชาติจริงๆเลยเนาะ
บ้านนี้อิงธรรมชาติทุกอย่างแม้แต่หญ้ายังไม่ออกเลย
<chuckles> อืม มุมนี้อยู่ได้ทั้งวันผมว่า
อืมมุมนี้มันจะเป็นมุมที่หลบอ่าพวกแดดพวกอะไรต่างๆได้นะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างค่อนข้างสบายครับบางทีก็เสื่อปู
อืม อืม
หมอนใบหนึ่งนอนสบาย
ครับ
บางทีก็นอนชิวๆข้างบน
อืม อืม ถ้าเป็นกลางคืนนี่ก็อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะ เพราะว่าแสงนี่สวยมาก
เอ่อบ้านหลังนี้จริงๆแล้วคนที่มาเนี่ยก็จะบอกว่า กลางคืน จะสวยกว่ากลางวัน เพราะว่าการจัดไฟจัดอะไรต่างๆอ่ะข้างนอกรู้ว่าทุกอย่างไฟทุกอย่างจะใช้เป็นพวกโซลาร์เซลล์ซะส่วนมาก
อืม ครับ อืม
ไฟก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย
ครับ